สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มอน
ครับสวัสดีสวัสดีปีใหม่ครับ
อันนี้เป็น สวัสดีปีใหม่เช่นกัน
ใช่
คงไม่ช้าเกินไป
ไม่ช้าเกินไปครับ
<laughs> คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เป็นพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นเนาะเพราะก่อนหน้านี้เราจะมีคลิปหนึ่งที่ปล่อยรถไปคุณอาจารี
<laughs> ใช่ ใช่ครับ เพราะว่ามัน
วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นรถตัวจริงเสียงจริงเป็น Almera
ตัววีใช่รุ่นวีครับ
MY23 รุ่น V สีเทาเขาเรียกอะไร Sky Pearl
Sky Pearl ครับ
Grey Sky Pearl
ใช่เก Sky Pearl
สีเทาท้องฟ้าอะไรของเขาก็ว่ากันไป
ครับ
รุ่นนี้ราคาเท่าไหร่พี่มอด
ราคา
659
659ครับ
รุ่น V ราคา
659,000
659,000 บาทนะวันนี้เนี่ยผมมีโปรสดๆร้อนๆเลยพี่มอนลองจับดูร้อนไหม โอ้โห
ใหม่ๆนะครับ
ใช่ไหมฮะ
แน่นอนเลย
เพิ่งออกเลย
ใช่ครับ
จริงๆเนี่ยเราคาดการณ์กันว่าเดือนนี้เนี่ยโปรโมชั่นจะ
drop ลงนะใช่แต่ว่า
drop ลงแต่ปรากฏว่ายังแรงต่อเนื่อง
โหแรงแรงแรงกว่าเดิมด้วย
ไปต่อ แล้วมีโอกาสที่จะแรงกว่าเดิมด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง รุ่น V เริ่มจากโปรแรกเลยพี่มอนก็คือสำหรับโปรนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่แต่ก็มีลูกค้าบางกลุ่มที่ยังชอบแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือผ่อนไหวอ่ะแต่ไม่อยากใช้เงินอ่ะ
ไม่อยากใช้เงินเยอะพูดง่าย
ก็คือออกรถเนี่ยใช้เงินออกรถ0 บาท
ศูนย์บาท
ไม่ต้องใช้เงินเลย
ใช่ครับ
0 บาทนะครับแล้วก็ผ่อนต่อเดือนเนี่ยก็หมื่นนิดๆหมื่นกับ600รุ่น
10,800กว่าบาท
V
อ๋อรุ่นวีใช่ครับโทษที
1,600 84 งวดเดือนนี้เนี่ยลูกค้าที่เห็นแวบๆว่ามีโปรนิสสัน96 งวด yes นิสสันอะไรเงี้ยเดือนนี้ไม่มีแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
เขามีเฉพาะเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วใช่แล้วหมดแล้วครับตอนนี้
เขามีสำหรับงาน Motor Expo เท่านั้น
ใช่ครับ
เดือนนี้ไม่มีแล้ว96 งวดไม่ต้องหาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาถึงโปรต่อมานะครับใช้เงินออกรถเนี่ย 25,900 บาท
25,900 ใช่ครับผม
ก็ผ่อนลดลงไป400เลยนะพี่มอน
ใช่ครับเท่ากับผ่อน 10,213 บาท
เหลือ 1,200 แล้วก็ยังไม่หนำใจเราก็ไปต่อโปรที่3ก็คือออกรถเนี่ย 59,900แล้วก็ผ่อนเหลือแค่ 9,600เอาง่ายๆเลยทุกการดาวเพิ่มของลูกค้าเนี่ยผ่อนลดลง
900ใช่ครับ 9,600 ใช่ครับ
แล้วก็คุ้มด้วยนะ
ปริมาณการ ที่จะผ่อนเนี่ยมันจะลงมาทันทีนะครับเป็น step เป็นขั้นตอน
ก็เป็น step ซึ่งจริงๆตรงนี้เรามีอยู่หลาย
แล้วก็
step พี่มอน1 2 3 4 5 6 เรามีอยู่6
ใช่ แล้ว
step ด้วยกัน
แล้ว step ที่สี่นะครับใช้เงินออกรถที่72,900
ครับก็จะผ่อนเหลือ 9,200อันนี้เราก็
ใช่ครับผม
warp ไปก่อนเลยว่าเราพูดถึงโปรที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วในเพจเนี่ยมันมีให้ดูนะฮะว่ามีโปรโมชั่นอะไรยังไงละเอียดเลยแต่อย่างว่าแหละลูกค้าไม่ได้เป็นเซลล์แบบเราบางทีเขาดูก็อาจจะไม่เข้าใจ
ใช่ครับ ใช่ก็ยังงงอยู่ว่าเออมันคืออะไรใช่ก็มีอะไรต้องสอบถามเพิ่มเติมได้ดีกว่า
ก็สอบถามเรามา นะสอบถามเรามา อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มโปรที่1นะครับเรา warp ไปที่กลุ่มโปรที่2เลยคือเป็นโปร
ใช่ครับ
Nissan Easy Pay พี่ มอน
Easy Pay ใช่ครับ
ที่เราเรียกกันแบบชาวบ้านชาวบ้านว่าบอลลูนนั่นเอง
ใช่ครับ
บอลลูนมันพิเศษยังไงบอลลูนก็สามารถเริ่มต้น
ที่0 บาทได้เหมือนกันนะ
0 บาทได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
พิเศษมาก
ผ่อน ผ่อน ช่วงแรก60งวด
60 งวดในช่วงแรกผ่อน
หรือ 5 ปี ใช่ครับ
9,900 นะแล้วก็มีเมื่อครบ60 งวดเนี่ยก็จะมีช่วงหลัง
งวดที่ 61ก็จะมีช่วงหลังอีกนะครับผม
เราก็มาว่ากันกับ3ทางเลือกซึ่งถึงตรงนี้คงไม่ต้องบอกเขาแล้วพี่มอนเพราะเขารู้แล้วว่า3 ทางเลือกเป็นยังไงแต่ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวสอบถามเข้ามานะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดเราเพิ่มดาวไม่ดาว0 บาทนะครับ
อ่าดาวที่ 40,900
เป็น 40,900 โปรที่2สำหรับโปรแกรม
ใช่ครับ
Nissan Easy Pay
ก็จะผ่อน
ก็จะผ่อนเหลือแค่ 8,800 เอง
8,800 ใช่ครับ
โหลดลงเยอะเลยนะ
เยอะเยอะครับ
เพิ่มแค่ 40,000 เองลดลงอื้อเลย
ลดประมาณตีว่า1,000 บาทต่อโปรแกรมเลย
สุดยอดเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็จบไปคือจริงๆมันมี step มากกว่านี้แต่ว่าเรา warp ไปก่อน
ใช่
เอาไว้มาสอบถามจริงๆมันมีตารางอยู่แล้วในเพจ
มาสอบถามเผื่อว่า อาจจะอยากใช้เงินมากกว่านี้หรือว่าอยากจะผ่อนเบากว่านี้อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ถูกต้องก็ว่ากันไปแล้วก็มากลุ่มที่3พี่มอนเป็นโปรแกรม Easy Pay สำหรับยังคืออะไร
ยังก็คือ จบ
เพิ่งจบใหม่
นักศึกษาจบใหม่ใช่ครับ
Okay.
จบใหม่มาไม่เกิน5 ปี จะพิเศษกว่าในเรื่องของดอกเบี้ยหรือการอนุมัติอะไรต่างๆ
ดอกเบี้ย ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้มันมีเงื่อนไขนิดนึงพี่มอนรู้ไหม ก็คือต้องเอาพ่อหรือแม่ค้ำเสมอ
พ่อแม่ ใช่ครับ
พ่อหรือแม่ค้ำหรือว่ากู้ร่วมเสมอ
เพิ่งจบใหม่อะไรเงี้ยนะฮะก็คือกรณีเนี้ยทุกกรณีเลยของลูกนักศึกษาจบใหม่เนี่ย
ครับ
จะต้องเอาพ่อและแม่ คนใดคนหนึ่งมาเซ็นค้ำ
หรือ พ่อและแม่พ่อหรือแม่
พ่อหรือแม่ใช่ครับมาเซ็นค้ำ
ค้ำ อันนี้ก็เริ่มต้นออกรถตั้งแต่0 บาทได้เหมือนกัน
0 บาทเหมือนกันครับ
แล้วก็ผ่อน 9,600โอ้ถูกกว่าเมื่อกี้
5,600 ใช่ครับ
ที่ดาว0 บาทใช่ไหมผ่อน 9,900 เพราะฉะนั้นถ้ายังเนี่ย
ใช่ครับดาว0 บาทกว่าด้วยเพราะดอกเบี้ยมันถูกกว่าไงฮะ
ถูกกว่าตั้ง300เนี่ย
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะครับก็มาถึงกลุ่มโปรโมชั่นที่3 พี่มอนเขาเรียกว่ากลุ่มดอกเบี้ยพิเศษ
บก กลุ่มใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
พิเศษยังไง
ก็คือหนึ่งก็คือดาวเยอะ
ก็อย่างเอาง่ายๆเลยก็คือโปรที่ได้รับความนิยมพี่มอนคือดาว 25% ผ่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
Okay.
4 ปี
ผ่อน4 ปีใช่ครับ
ดอกเบี้ยเป็นไง
ก็0%เลย
0 บาทไปเลยดอกเบี้ย 0% เลยคือไม่เสียดอกอ่ะนะดาว 25ที่เหลือหาร48ไปได้เลย
ศูนย์ไปเลยครับใช่ครับ ใช่ ครับผม
ก็จะตก ค่างวดเนี่ย 10,200 เท่านั้นเอง48 งวด
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยฟังเรื่องตัวเลขพวกนี้อาจจะรู้สึกธรรมดาทั่วๆไปอ่ะก็เหมือนเดิมๆอ่ะเดี๋ยวมาดูของแถมดีกว่าพี่มอน
ใช่ครับ ใช่
ของแถมเราเป็นยังไง
มาแน่ๆนะครับสิ่งแรกเลยของแถมเราเนี่ยที่มาแน่นมือปลาพร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง
มีประกันภัยชั้น1ซ่อมห้าง
นะครับใช่ครับซ่อมห้างครับผม
แล้วก็มีฟิล์มเซรามิกนะฮะเอ็กซ์ตร้าโคแท้
ใช่แต่เอตาโคแท้ครับพร้อมใบรับประกัน7
มีใบรับประกัน
ปีนะครับผม
ต่อเลยพี่มอน
แล้วก็ค่าจดทะเบียนนะครับ
ฟรีค่าจดทะเบียน
ใช่แล้วก็ฟรีค่าพรบ
ฟรีค่าพรบด้วย
นะครับ รวมถึงอุปกรณ์เสริมก็คือจะมีกรอบป้ายทะเบียน
กรอบป้ายทะเบียน
ผ้ายางปูพื้น
พยางปูพื้น
หนึ่งชุดนะครับแล้วก็พ่นกันสนิม
พ่นกันสนิม
พร้อมใบรับประกันกัน
มีใบรับประกันด้วย
ใช่ครับแล้วก็จะมี แฟ้มหนังสีดำ
แฟ้มหนังสีดำ
นะครับที่มาประจำคู่รถใช่ครับแล้วก็จะมี
สำหรับใส่คู่มือต่างๆ
ที่สำคัญสุดเลยนะครับรถทุกคันเราต้องมี
ครับ
PDI
พี่ได้
ตรวจเช็คทั้งหมด99 รายการทั้งระบบ
ขอพูดเรื่องนี้นิดนึงพี่มอน
ครับ
ผมรู้มาว่ามันมีบางที่เนี่ย แซงว่า PDI พูดได้ไหมแซงว่า
<laughs>
PDI เราไม่ได้ระบุชื่อนี่
ไม่ได้ครับ
แซงว่า PDI คือทำเหมือนว่าตรวจอะแต่ไม่ได้ตรวจจริงแต่ของเรานี่ตรวจจริงๆตรวจกันเป็นวันเลยนะ
แต่ไม่ได้ทำจริงไม่ได้เช็คจริงใช่ครับ เราตรวจจริงครับ เพราะว่าในคู่มือของเราเนี่ยก็จะมีการตรวจเช็ค
เขาจะติ๊กแบบ
ใบเสร็จใบอะไรเราให้หมดทุกอย่างใช่ครับ
ชัดเจนเลยแล้วก็รวมถึงเช็คค่าแบตเตอรี่เลยนะ
ใช่ครับ
ว่าค่า CCA เขาเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะสุดยอดเลยของเราก็เช็คกันจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
PDI กันจริงๆแล้วเราฝ่ายขายก็เสียเงินค่าตรวจจริงๆด้วยไม่ได้ตรวจฟรีนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ตอนนี้นะครับก็คือที่ต่อมาเนี่ยก็คือจะมีการรับประกันของตัวรถเครื่องยนต์พวกเนี้ย
รับประกัน ใช่
จะอยู่ที่300,000โลครับผมใช่
3 ปีแสนซึ่งจริงๆ อาจจะมีในโพสต์บางโพสต์ผมหลุดไป
ครับ
ว่าเป็น5 ปี150,000เหมือนเดือนที่แล้ว
อ๋อมันปรับเปลี่ยนแล้วครับเพิ่งจะปรับเปลี่ยนแล้วเป็น3 ปี 100,000กิโลครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วปรับเปลี่ยนกลับมาเป็น 3 ปี 100,000 กิโล แต่เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง
อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง
เรื่องนี้ไม่ต้องห่วง ถ้าอยากได้5 ปี150,000ก็ซื้อเพิ่มได้เสียตังค์นิดหน่อย
ซื้อเพิ่มได้ครับตอนนี้นิดหน่อย
ไว้หน้างานคุยกับ
ก็จะเป็น 5ปีแสนแสน150,000 กิโล
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เขามีแพ็กเกจเตรียมไว้รออยู่แล้ว
ใช่ครับ แพ็กเกจเพิ่มเติมมาให้สำหรับตัว Almera นะครับผม
ใช่ ก็คือมันหายไปก็ไม่ต้องเสียใจแต่ก็ได้อย่างอื่นเพิ่มมา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเพิ่มอะไร แล้วรายการต่อมาพี่มอน
ก็จะเป็นฟรีคูปองนะครับค่าแรงเช็คระยะ5ปี
5 ปี
นะครับเท่ากับ10 ใบ
10 ครั้ง 10 ใบ 10 ครั้งก็คือ
ใช่ครับ 10 ใช่ครับ
Almera เนี่ยเข้าทุกๆ
ทุกๆ 7,000กิโล
7,000 กิโลเมตร
ครับผม
แล้วก็มีบริการช่วยเหลือ
แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน24 ชั่วโมงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็พร้อมกับสมุด
สมุดรับประกันประจำรถ
รับประกันประจำรถครับผม
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆเลย
ใช่ครับ
สมุดรับประกันนะเวลาเข้าศูนย์นิสสันทุกที่ต้องใช้เล่มนี้เพื่อเป็นการยืนยัน
ใช่ ยืนยันใช่ครับ
นะฮะแล้วข้อสำคัญคือของเราเนี่ยนะครับไม่มีรถเถื่อน รถผี
น่าแน่นอนครับรถผีไม่มีครับ
รถตัดขายลอยๆรับประกันขาด
ไม่มีครับของเราคือ
ตัดจริงๆ
ลงเทรลเลอร์เราตัดจริงครับ
ตรงๆเป๊ะๆสุดยอดเลยนะทีนี้มาถึงอุปกรณ์ที่มันเป็นตัวแดงแล้วพี่มอนที่ว่าเราให้พิเศษไอ้เมื่อกี้เนี่ยที่ไหนมันก็มีจริงไหม
ตรงเป๊ะครับผมใช่ ครับ ใช่ครับตรงนั้นคือมาตรฐานอยู่แล้วใช่
มันเป็นอุปกรณ์มาตรฐานหลักๆทีนี้มาถึงอุปกรณ์พิเศษเดี๋ยวพี่มอนกับผมมาคนละบรรทัดดีกว่าจะได้ไม่ตีกัน
ใช่ น่าได้เลยครับอ่ะป๋าเริ่มก่อนเลยอ่ะให้ป๋าก่อน
โอเค อุปกรณ์ที่เราแถมเพิ่มให้พิเศษนะครับซึ่งมีเฉพาะที่เราเท่านั้นที่เพจเราเท่านั้นนะครับก็คือมีขัดเคลือบแก้ว นะครับเป็นศูนย์ MTG คาเมติกนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นมาตรฐานดูป้องเลยนะพี่มอน
ครับผม ใช่ครับก็คือมาตรฐานสีของดูปองฮะ
ช่างเนี่ย ใช่เขาไปอบรมมาแบบทำขั้นตอนของดูป้องซึ่งดูป้องเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น
ใช่
the best อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
นะสำหรับวงการเรื่องพวกสีเรื่องของเคลือบสีเรื่องของอะไรอย่างนี้อ่ะรายการต่อไปเป็นยังไงครับครับ
อ่า ก็ของเราจะเพิ่มมาเป็นล้อแม็ก
ล้อแม็ก
ขอบ 17เลนโซ่นะครับพี่
ขอบ 17 ไปเลยแล้วก็เป็นเลนโซ่แท้พร้อมยางด้วย
ใช่ แท้นะครับผมพร้อมยางด้วย
ไม่ใช่แม็กจีนนะ
แต่ผมขอนิดนึงยกเว้นนะครับต้องยกเว้นโปรดอกเบี้ยพิเศษ
ดอกเบี้ยพิเศษ
นะครับผม
ไม่มีตัวนี้ก็คือไม่มีแม็ก 17 นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเราเอาตรงบางส่วนช่วยเรื่องดอกเบี้ยพิเศษแล้ว
ถูกต้องครับผม
นะครับ
ล้อย้ำอีกครั้งหนึ่งพี่มอนล้อแม็กขอบ 17 ของเลนโซ่แท้พร้อมยาง
17 นะครับเลนโซ่แท้นะครับ ใช่พร้อมยางครับ
นะครับไม่ใช่แม็กข้างทางไม่ใช่แม็กจีนเพื่อนบ้านอะไรไม่มี
ไม่ใช่แม็กจีนไม่ใช่แม็กแบบทั่วๆไปใช่ครับ
เลนโซ่แท้ๆเลยซึ่งคนเล่นรถจะรู้เลยว่าแม็กเลนโซ่ในบ้านเราก็ถือว่าโอเค
ใช่
เลนโซ่มันก็สืบทอดมาจากเอ็นไกอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับรายการต่อมาคือกล้องบันทึกหน้ารถครับอันนี้จะเป็น Super Full HD พี่มอน
ใช่
แถมให้
พร้อมกับกล้องบันทึกหลัง พร้อมอยู่ในจอเดียวกัน
ใช่แล้วก็ต่อด้วยไฟสองเท้านะครับตรงใต้คอนโซลเบรก
ถูกไหมฮะ ใช่ครับสองจุด เป็น LED ใช่ไหมฮะ
คลัตเบรกคันเร่งใต้ตรงนั้นเนี่ย2จุดเป็น LED เลือกสีได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้วก็ต่อด้วย scuff plate นะครับ304นะครับตรงรุ่น
เป็นเบอร์304 ก็คือที่เขาบอกว่าไม่เป็นสนิม
ใช่เป็นเบอร์ 304 ของตรงรุ่นเลยครับ
นะฮะแล้วก็ต่อด้วยกันสาดข้าง1ชุด4ชิ้นครับผม
ใช่
ตรงรุ่นเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วมาพร้อมกับ ถาดท้าย
ถาดท้ายรถ
ใช่ครับผม
ไว้รองสัมภาระต่างๆไม่เปียกไม่อะไรอย่างนี้
ลองสัมภาระ ใช่ไม่สกปรกอะไรนะครับผมดูแลความทำความสะอาดง่าย
สุดยอดเลย
ใช่ครับ
และมาถึงรายการสุดท้ายพี่มอน
ครับ
ซึ่งอันนี้ว้าวแน่นอนเมื่อกี้แม็ก17ก็ว่าว้าวแล้ว
ครับผม
แต่มาเจออันนี้ปุ๊บเราแถมชุดแต่งรอบคัน5ชิ้น
ใช่ครับ
ก็คือชุดสเกิร์ตนั่นแหละ
เป็นชุด
และก็เป็นของ Maximus ด้วย
ใช่ครับ GT
และก็เป็นรุ่น GT
ใช่ครับ
ก็คือเป็นรุ่นที่ท็อปสุดของเขาและ Maximus รุ่นนี้เหมือนที่เคยบอกไปคลิปที่แล้วพี่มอน
ครับ
แพงที่สุดในบรรดาชุดแต่ง Almera ในประเทศไทย
ในบรรดาของชุดแต่ง ใช่ครับ
เราจัดให้เลย
และ แต่อันนี้ก็คือเหมือนเดิมนะครับยังมีข้อยกเว้นนิดเดียวคือถ้าเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษอันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ขอสงวนไป
เราชัดเจนนะครับในเรื่องของแถมทุกรุ่น
ใช่ครับเพราะนั้น เอาง่ายๆเลยสรุปอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นโปรดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย
ครับ
จะไม่ได้ล้อแม็กขอบ 17 จะไม่ได้ชุดแต่ง
ครับกับชุดแต่ง
Maximus GT 2 อย่างนอกนั้นได้เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างเลย
ไมซิมาทีใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
สุดยอดเลยแล้วก็มีตบท้ายอีกนิดนึงพี่มอนสำหรับลูกค้าเก่านิสสัน
ลูกค้าเก่านิสสันใช่ครับ
นะครับท่านแสดงสำเนารถเนี่ยสามารถโอนสิทธิ์ได้ โอนสิทธิ์ได้ยังไงบ้างมีพ่อแม่
เริ่มพ่อลูกพี่น้อง
ลูกพี่น้องสามีภรรยาแล้วก็ตัวเอง
ภรรยาใช่และตนเองใช่ครับ
เพราะนั้นถ้าชื่อสำเนาหนึ่งชั้นยศเนี่ยเป็นชื่อพ่อเป็นชื่อแม่เป็นชื่อลูกเราเป็นชื่อพี่เป็นชื่อน้องชื่อสามีเราชื่อภรรยาเราหรือชื่อตัวเราเอง
สามารถโอนสิทธิ์ได้
ก็สามารถ
สามารถโอนสิทธิ์
และได้รับอะไรพี่มอน
มาใช้ ก็จะได้รับเป็นแพ็กเกจเช็คระยะ
แพ็กเกจ
ใช่
เช็คระยะ safe
safe safe ครับ 3 ปี 6 ครั้งใช่ฟรี
3 ปี 6 ครั้ง ไอ้ตรงนี้มันคืออะไร
ก็คือการเช็คน้ำมันเข้ามาเช็คบริการฟรี
safe เอาง่ายๆคือเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
งานเครื่องฟรี
ไม่ต้องเสียตังค์
ใช่6 ครั้งครับผมใช่
ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันเครื่องกองเครื่องอะไรพวกนี้ค่าลงค่าแรงไม่ต้องเสียเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฟรีเลย6 ครั้ง
ใช่ครับ
6 ครั้งนี่ก็หลายตังค์นะ
โอ้หลายตังค์ครับ
ครั้งหนึ่งต้องมี1,000 กว่าบาทได้ไหม
ก็ประมาณต่ำๆมี1,400
อัลเมร่า
1,500ได้โดยประมาณนะครับ
โอ้ได้ 6 ครั้งนะสุดยอดเลย
ครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราลืมเสียไม่ได้
อีกอย่างหนึงที่สำคัญมันคือเรื่องหนึ่งอาชีพ
อาชีพเป็นไงครับ
นะครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับเจ้าหน้าที่รัฐใช่ครับผม
หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐ ก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐน่ะไม่
จากพิเศษนะครับได้ส่วนลดเท่าไหร่ปะ
ยังไง 10,000 บาท
10,000 บาทเลยนะครับ
ไหนเราพูดพร้อมกันดิ 10,000 บาทไม่เล้าใจเลยพี่มอนขออีกที
10,000 บาท
10,000 บาท
10,000 บาทครับผม
สุดยอดเลยนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่น Nissan Almera รุ่น V จริงๆแล้วเรามีทุกรุ่นครับแต่ว่าวันนี้รถจริงมันเป็นรุ่น
โปรโมชั่นพิเศษ ใช่ครับ
V เราก็เลยมาคุยกันถึงรุ่น
วินมีอยู่ใช่ครับ
V ซึ่งจริงๆถ้าเกิดท่านอยากจะซื้อรุ่น VL อยากจะซื้อรุ่น EL อยากจะซื้อรุ่น E ซึ่งตอนนี้ข่าวดีคือรุ่น E เราก็ขายแล้วนะ
ใช่ครับ
แล้วรถก็เริ่มมีด้วย
รุ่น E ก็มีครับรุ่น
รุ่นประหยัด
E รุ่น EL นะครับมีเหมือนกัน
รุ่นเริ่มต้น ก็สอบถามเข้ามานะครับ
ครับมันมีแคมเปญพิเศษทุกรุ่นทุกเกรดรุ่นเลยดีกว่านะครับ
ถูกต้องครับผม เรามีโปรโมชั่นแบบนี้ลักษณะแบบนี้รอท่านอยู่นะครับถ้าท่านสงสัยอยากรู้
ใช่ ถ้าสนใจสอบถาม
สนใจทักเข้ามาครับผม
ใช่ครับ
เราพร้อมที่จะยินดีที่จะให้คำปรึกษา
ใช่ครับ
ซื้อหรือไม่ซื้อไม่ว่ากันขอแค่เพียงท่านคุยกับเราก่อน
ไม่ว่าจะอยู่ในอาชีพที่ไม่ใช่ข้าราชการค้าขายนะครับบริษัททำงานรับจ้างส่วนตัวอะไรเนี้ยได้หมด
ใช่
เราพร้อมให้คำปรึกษาและพร้อมให้รายละเอียด
ถูกต้อง ครับผม
เบื้องต้นได้ตลอด
และตรงไปตรงมาชัดเจนแบบนี้ด้วยนะครับเหมือน
ใช่ครับ ตรงไหนแถมได้ตรงไหนให้ได้เราให้โดยที่เราจะแจ้งโดยชัดเจนครับผม
ใช่ ยังไงลองดู รีวิวนะครับลูกค้าที่ได้ออกรถกับทีมงานเราไปแล้วเขาได้ให้คำสัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไร
ใช่ครับ ใช่ เพราะคันที่เราปล่อยกันนะเนาะ
ใช่ครับ
เราจะสัมภาษณ์ลูกค้าจากงานจริงครับผมลูกค้าจริงครับ
อันนั้นคือของจริงเลยนะ ไม่มีเตรียมเลยครับ
ไม่มีตัวแสดงแทนเลย
ถูกต้อง
นะครับผม
โอเค แล้วไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเราจะมีโปรโมชั่น
ครับผม ลงโปรรุ่นไหน
โปรรุ่นไหนยังไง
เพิ่มตัวไหน หรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดถึงต้องมีดูรถหน่อยไหมรุ่น V มันมีอะไรยังไง
ก็
หรือว่ามันมีอยู่แล้วคลิปอื่นโอเค
มันมีอยู่แล้วใช่ครับมันมีอยู่แล้ว
งั้นวันนี้เราพูดถึงเรื่องแค่โปรโมชั่นอย่างเดียวแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
นิสสัน Easy Pay ออกรถง่าย ผ่อนสบาย ได้รถถูกใจในฝัน นิสสัน Easy Pay เท่านั้น